2,000ก็คนดังแล้ว
สวัสดีครับ อยู่ในช่องลุงน้อย channel นะครับ วันนี้ลุงน้อยอยู่ที่
เฮ้ยบอกไอ้ช่อง
สุพรรณบุรีนะครับ พิกัดสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวนี้ลุงน้อยเย็นๆเดินเล่นนะครับดูเด็กๆน้องๆตกปลาครับ
สวัสดีครับผม
ในหมู่บ้านนะครับ เป็นคลองชลประทานครับข้างหมู่บ้านนะครับส่งน้ำ
ลุงน้อย channel
ไม่รู้อ่ะ
นี่นะครับ
ที่ลุงเปิดให้ดูอ่ะ บ้านพี่อยู่แถวไหน
อันนี้แฟนคลับก็อยู่กับลุงหนูนั่นแหละ
ไม่อยู่ตรงนู้นจับได้
ลุงหนูเป็นลุง พี่เขย เป็นพี่ เป็นพี่สาว
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับไปเลย
นี่นะครับบรรยากาศนะ
ไอ้เว้นจะโดดน้ำคลอง
เอาแล้วนะ
ถ้าผมไม่ได้ปลาไอ้เว้นจะโดดน้ำคลอง
หนึ่ง
เดี๋ยวตกปลากัน
สอง
ถ้าหนูไม่ได้ปลาไอ้เว้นจะโดดน้ำคลอง
อันนี้เซียน โอเคเดี๋ยว ดูคนโดดน้ำคลองให้ดูนะครับไม่ได้ปลา
โอ้โห
นะครับ
ใส่โอ้คำ
อะไรวะ น้ำตื้น
น้ำตื้นไหมระวังขา
เอาเลย
จะโดดได้เหรอ
จะพูดว่าปลา
โดนเลยเตรียมตัวเตรียมใจ
เล่นน้ำกันไง แต่ปลามันจะกินว่าล่ะมันตกใจคนว่า
ไม่ต้องแดก
หนูไม่กิน
อาตี
เอาเลยไหม
โอ้โห
อันนึง
จะปวด
เดี๋ยว เอาลงตรงนั้นไม่ดีกว่าไหม
ไปต้องทางนู้น
อีขาจะโดดหรือเปล่า
ไปเลย
เคยโดดเปล่า
โดดเลยอ่ะ
ไม่เคยโดน ไม่เคยโดดน้ำลึกๆยังโดนยังเจ็บเลย
เทพสิราคามันกระแทกพื้น
เร็ว ไม่ต้องลงตรงนี้นะ
อ่ะ
เอาลงจริงเหรอ
ลงด้วย
คนเฮ้ เอาเวลาลงเลยเวลา
น้ำน่าเล่นเนาะ
ลงเลยเวลา ถ้าหลุดมือนี่คือจบเลยนะ ลงเลยป่ะ เย็ดลง
<laughs> เอาได้ครับเดินมาเล่นน้ำกันได้ครับเฮ้ยมันกินเหรอ
คิดว่า
มันกินที่
โอ้ยเทียบเบียกน้ำแล้ว
เก่งคนหล่อมาก
ฮะ ไม่มี เฮ้ยเวทจะล็อกเปียกน้ำไปเวน
กำนันต้นครับ
กางเกงโคตรร่วม
บ้าแล้ว
เว้นรับหน่อย
เอาเร็วโอ้น้ำน่าเล่นเลย เฮ้ยปลาจะได้ไหมเนี่ย
เอ้าไม่ว่าจะต้องฟางนะ เร็ว
ไอ้ก้อนที่เด็กกูขึ้นไปตรงนู้น
อันไหนเนี่ย
กูขึ้นไปนู้น
เฮ้ย
ไอ้โดนน้ำไม่ได้เบ็ด
ขึ้นไปวางไว้
ตีลังกาโชว์ด้วยตีลังกาโชว์
เอาตีลังกาโชว์หน่อย โชว์หน่อย
ครับกำลังฝึกตีอยู่ครับ
ตีกาเลยกัน
เอาตีลังกาโชว์ได้เปล่า เอาดูตีลังกา นี่
สรุปคือไม่ตกเบ็ดแล้วใช่ไหม
ปลาไม่กินเหยื่อแล้ว ตามสัญญาไงปลาไม่กินเหยื่อก็โดดน้ำให้ดู
เดี๋ยวผม มาแล้ว มาทางนี้เลย มาทางนี้หน่อยพี่นิว ไปโน่นอ่ะ โอ้กางเกง น้องๆมาทางนี้หน่อย
เฮ้ยน้ำเย็นนี่ไหม เล่นน้ำกันครับเนี่ย
จะรอดไหมเนี่ย
น้ำไหลเย็น
มาแล้ว อุ้ยเว้น ไม่กลัวตรงเงินหรอ
มีเหรอ
โอ้แล้วขึ้นไปนั่งบนนั้น เนี่ยมานี่
น้ำแดง น้ำเย็นเนี่ย
พี่เว้นไม่ออกมา ว่ายน้ำแข่งกันไหม
เราไปลงเล่นเหรอ
ทำไม
เดี๋ยว ลงดิลงดิ
ลงมา
เย็นๆเลยนั่น
เธอมาล้างกางเกง
ลงมา
ตื้นไหม
ไม่ลื่น นั่นน่ะมันก็เปียกเอาเร็วเร็วเร็ว
นี่ยูเตอร์นะ
เฮ้ยระวังขา
มาโดนเลย
No
เร็ว
ข้าพี่เวนอ่ะ
หรือ
เปียก
ไม่ลงนู้นลงทางนู้นดิ
ไม่อยากให้เราจะเข้าบ้านเลย เดี๋ยวพ่อดุ พี่เวน
บอกว่าทำมาหากิน ช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน
อ๋อบอกว่าตกปลาลงไปในน้ำเนี่ย เอาเสื้อนิวมาให้เรากันดิให้เราไปโดด เอา
ก่อนอ๋อก่อนตัวเล็ก
โดดมา
พี่ไม่ค่ะพี่นิวไม่ได้
เร็ว
พี่กอนอนแล้ว เดี๋ยวรองเท้า
ก่อนไปขึ้นลงทางนู้นลูกไป
ฮะ
ไปลงนู้นไป
เร็วลงมา
ไม่เอา
ไปนู้นถ้าจะลงลงนู้นจะลงดีๆ
โอ้
เดี๋ยวพ่อดู
โอ้ย
บรรยากาศยามเย็นนะ ครับในหมู่บ้าน
มาเด้
น้องแปดค่ำครับพิกัด
เว้น
ตำบลดอนตาลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้น้อยหยุดนะครับมาพักผ่อน หนึ่งวันครับ วันนี้ก็เวลา 18:06 นะครับ ยามเย็นๆครับ
ปวดบ่ไปเลย
ไอ้นั่นน่ะ
มา
อ๋อคนซื้อของ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเริ่ม รู้อยู่ว่าพี่ดิวใกล้กู
หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามเริ่ม เริ่มเลยดำ เฮ้ยพี่ดิวอย่า ดำดิไม่ดำมันก็อย่ามู
หนึ่งสองสาม
แพ้
เดี๋ยวต้องอากาศไปเนี่ยไปดิ
เอาเริ่มแล้วนะ 3 4 5
ใครดึงกูวะ ใครดึงกู
เริ่ม เว้นหัวเอาลงด้วย เว้นแผลเว้นแผล
เฮ้ยลุงทอโดน
เออ
อันตราย
เออท่อดูดระวังนะ ท่อดูดมัน
อันตราย
มานี่ ไททัน
ใครแพ้ใครชนะครับ
คุณเว้นครับผม
ไม่ได้ชนะ
นี่ไปยันไอ้ตรงท่ออะเอาป่ะ
วิ่งแข่งกันโอ้ยว่ายน้ำแข่งกัน
ว่ายน้ำแข่งกันก็ได้
มาว่ายน้ำแข่งกัน
ไปยันตรงไหน ตรงที่ปล่อยน้ำน่ะเอาอย่างงี้เดี๋ยวไปยันเอาก็ได้
นี่บอลยันตรงนี้บอล เด็ดไปเดินทางนู้นแล้วมายันตรงนี้
ไม่ได้
ตรงนั้นลุ่มท้อ
เริ่มตรงไม่มันไม่ถูกนั่นน่ะ
เอ๊ะ
ไปถึงไอ้ตรงที่ปล่อยน้ำอ่ะ
ตรงนี้พี่ต่อให้เนี่ยพี่ต่อให้ตรงนู้น พี่ต่อให้ตรงนู้น
มานี่เล่นตรงนี้นะ เฮ้ยเว้นอย่าเพิ่งเลิก
ไม่ต่อให้เว้นเว้นหมดเฮ้ย อ่ะเอาเลยหนึ่ง
หนึ่งสองเริ่ม
สองสาม คราวนี้แบบไม่ต่อนะครับ
ตอนนี้ไม่ต่อนะ
ไม่ต่อ
ไปแล้ว นี่
นี่กรรมการเขาแล้ว
ไปดึงไปไหน
เดี๋ยวมา เริ่มแต่ตรงนี้
เริ่มตั้งแต่ตรงเนี้ย
อากาศเย็นๆว่ะ
มา
ตรงเนี้ยไม้รูปอะไรไม้ต้องอันนั้นอะ
เริ่มแต่ตรงนี้ไปยันไม้
ไปยันไปเป็นกุ้งมันญาติแบบ
ได้
มาดิ
เฮ้ย
ไม่ไฟเกี่ยว เว้ยตู้
เฮ้ยพ่อ
เอาไม้ สัก
อ้าว
ไหม
พร้อมพร้อม
เอาไว้จากโรงเรียนเป็นไม้เร็ว
มา
ครับบรรยากาศเย็นๆนะครับนะ
ทำคลิปฮะทำคลิป
แดดร่มลมตกกลับแล้วเหรอก่อน สวัสดีครับ ก่อนกลับแล้ว
ไม่มีกรรมการเลย
หยุดหยุดสวัสดีครับผมก่อนกลับแล้วครับนะ นี่ครับ
อันนี้ปิดปากไปเลยนะ
กลับมา
ไปถึงไม้นู่นป่ะ ไม่ไปถึงไม้เที่ยว
เลยบอกเลยเด้อ
อ่า
บอกเลยบอกเลย
พี่ก่อนไปแล้ว
เดี๋ยวดำน้ำแล้วลอยไป
อ่าดำน้ำลอย
ถ้าใครขึ้นก่อน
<laughs> กินน้ำเปล่า
ลุกลุก ลุกเร็ว ลุก ใครให้มึงนั่งลุก
<laughs>
โอ้ไม่มีเรื่อง ไม่มีเรื่องลุกลุก ไม่มีเรื่อง ไอ้เหี้ยอะไร เฮ้ยเดี๋ยวอะไร ไอ้ก็ไป เดี๋ยวไป
เป็นไงเป็นไงกัน <laughs> อันนี้ป.6 อ่ะนึกป.1
อันนี้อยู่ม.1
อ๋อ <laughs> นี่
ขอคืนไม่ได้ ขอคืนไม่ได้ไง
ไม่ได้
ฝนจะตกแล้ววันนี้วะ
โยนไปเดี๋ยวเว้นลงมาเลย
แล้วทำไม
หยอกเล่นอยากเล่น
เนี่ย
รับซื้อมาแพง
ไม่เอาอยากเล่นเดี๋ยวมันมืด
ตั้ง 5,000ค่ะ
ยาอะไร
5,000
โอ้มันเดินน้ำมันฝืดใช่ไหมสนิม
โดนน้ำมันปืดมันต้องรื้อแล้วเอาอันนั้น
เราช้อนใหญ่หรือเปล่า ที่อะไร
สวยเว้ย
<laughs> เบ็ดไม่เกี่ยว
มันจับอยู่
โอ้โหดูครับดูครับ ตัวใหญ่มากเลยเนี่ย เบ็ด โอ้โหดู เบ็ดดูเบ็ดคันเบ็ดน้ำก็กระจายเลยครับ เอาให้ได้เอาให้ได้
หักป๊อ
เบ็ดหักแน่เนี่ย โอ้โห นู่น <laughs> มาแล้วมาแล้ว ขึ้นยัง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว ไอตัวอยู่ในน้ำเหนื่อยแล้ว ตัวอะไร ตัวเงินตัวทองเปล่า
ไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ เคยเจอไหมตัวใหญ่ขนาดนี้ โอ้ยโอ้โห ตัวอะไรเนี่ย แปลวครับผมสุดท้ายนี้ลุงน้อยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ลุงน้อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากลุงน้อยนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดี ไปนะเหนียว กลับนะ ครับ ไปครับนู่นครับ นะครับ